คนนี้นะมึง
ใหม่ลูก ใหม่
หนักเลย
ใครวะ
จะเล่นน้ำ
ไปไหนล่ะ
ไปไหนอะ
โอ้โอ้ โหดูดิอะไรวะ
มันใหญ่อย่างวะ
บงดีๆนะล่นนะ
ดูดิดูดิ
โตที่บ่ายนี่นะ
ลงเลยลงไม่ได้หรอกยืนตรงนี้นี่
จะลงจริงเลย
เดี๋ยวเพิ่งเห็นใหญ่โตวะ
เออ
ย่อย
ยืนตรงนี้
จะเล่นน้ำเมื่อกี้
ลงดิลงดิเออ
ลงเลยไม่กลัว
โมงกิโลนะ
ไอ้
ได้ก่อนไม่พายนั่งหันหลัง
ดูนั่งดูจังหวะ
สอนดีนะเดี๋ยวไม่ทัน
กิฟนั่งเล่นกับน้องนี้มันตามน้องมันตาม ดีหัวไม่ฟาด
ล่วงไปอะ
กิ้งแม่ไปนู่น เดินถอยหลัง
พัน เอาไปสามนะ
เออ
พันสาม
หวาบไปเลยนะ
เดี๋ยว นี่ดิมานี่ดิโอ้ย เราเล่นนะเราเล่นกันได้นะเราเล่นกันได้ฮะ
เอาไปอยู่แล้วนะ
ไปอย่ามาอย่างนี้นะรู้ป่ะ รู้ป่ะ
เอ้ยเอ้ยเองเดี๋ยวมันถอยหลัง เอ๊ะไวนะ
ไวนะ
จะบอกให้นะ
ตัวนี้ไวนะ
เนี่ย เนี่ย
ไปเลยก่อนเดี๋ยวไม่รู้ไว้อยู่นี้นะ
แล้วฟิตเช็ดสภาพ มาแต่ละชุดละชุด
ซื้อไม่ทัน
แชมป์ทอดแม่มเลยนะ
ตั้งสมาเนี่ย
มันแน่นไปหมด
ตั้งสมาเนี่ยฮะแอน ตั้งสมาเนี่ย
มากินลูกชิ้นได้มา ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา
ขึ้นได้เปล่า
ได้ไป
นั่นตัก
มานู่นแล้วมานู่นแล้ว ซ้อมแข่งเรือ พูดผิดซ้อมพายเรือเพื่อแข่งเรือยาว ในเดือนหน้า
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถ นิดนะไปแล้วนะ เฮ้ย ไอ้หมด
คนอยู่ข้างหลังต้องเก่งจริงๆคัดท้ายเรือต้องเก่งจริงๆ ต้องยืนให้นิ่งเลยโอ้โหเก่งมากคนยืนข้างหลัง เก่งมาก ถ้าคนยืนไม่เป็นนะล่วงแน่
ดีดีดี ดีไว้ก่อน
ไปได้ได้คนนั่งหน้า
นั่งดีว่ะนั่งดีว่ะ
เองรู้ป่ะมันเกือบตายแล้วเมื่อกี้เนี้ย
ขั้นสามเนี่ย หัวทิ่มไปขั้นสาม
ดีไม่ปลุกไง
ปกกับมึงเอ้ยไหนนะนี่ดูคองี้นี่ดูคอนี่
ยืนข้างหลังเก่ง
นั่งเลยนั่งเลย
เข้าไปได้เข้าไปแล้วนะ
โอ้สุดยอดเลยคนที่อยู่ท้ายเรือเก่งมาก
แล้วไม่นั่งล่ะ มันไปไม่ได้หรอกกับเขาอะนั่งลง หนอเลย นี่นั่งนี่ เอาอึ๊บ เออนี่เออ
ลงค่อยๆลงไปเลย ค่อยๆลงมาหาพัดก็ได้ค่อยๆถัดลงไป 400 พร้อมเมื่อไหร่
แรกมันแยก
จันเลย
ใครนะ
ตอนนี้ก็ พายขึ้นไปก่อน ไม่ต้องนับ
เรือ เรือ
แอนกล้วยอย่างนี้มันดิบ
กินได้ยิ่งดีขอกินเปลือก
มันเปลือกเอาอ่ะ ไอ้กูดกันหรือยัง
มาแล้ว
ไอ้นี่ก็ได้แต่เขาว่าอะไรนะน้ำยางกล้วยกินแก้ลงกระเพาะด้วย
มานี่แล้ว
เขาว่าค้อนแย่เสียบไปที่ต้นกล้วย
เฮ้ยพี่นิดจับจับ
รถนะอีก
เดี๋ยวมัน
ปล่อย
อะไรแตก
ไม่ได้ลงไวจะรวดเลย
เฮ้ยอะไร
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งกำลังจะมา
เรือซื้อไม่ทัน อาทิตย์ยังโตไวอาทิตย์ยังโตไว ฟองเลยฟองพ่อเลยค่ะ
น้ำตกนะ
ถ้าเนื้อล่วงไปเป็น
ตก น้ำ บนไปแล้ว พรุ่งนี้จับ แล้วอยากไป มันยากลงนะ ตามันไปล็อกไปเล็กมันคงยากลงเมื่อไหร่กูจะลงได้วะมาคงนึก
เดี๋ยวไม่พาต่อไป
ดูพุงแล้ว กูดัดชุดแทนว่ะ
เอ้า
ตัวใหญ่หมีที่เราแม่คว้าได้เมื่อกี้
มันเป็นไรชอบทำยีวะ ไอเหนือ
คันคล้ายๆคันจมูกมันอะไรเงี้ย
แล้วหมวกเพิ่งหายกูล้างกันหมดวัน
เพิ่งลงแล้วนะ
กะทิขยี้ตาแม่ น้ำโน่นกินให้เลือก
ถ้าเราไม่ทิ้งก็ได้สี่ตัว
ไปทะลุตรงนู้น
จะปล่อยยังไงแล้วก็ตกน้ำ
ผ้าแล้วตัวไล่ไปแล้วผ้า
เสื้อฟิตไปหน่อย เสื้อชื้อไปเลยมา อย่าไปที่ให้เลยที่ให้ไป
ปล่อยพี่เขาบอก
ไปที่ให้
เอาไปเอาเก็บ
ทำไม
นี่ดูนี่
ยังลื่นเยอะ ไอ้พัด
นี่พี่แชมป์ดูหนูนี่
อะไรวะ
พี่แขนมันหลุดแขนมันหลุด ร้องอะไรลูกดูหน่อย
มาแล้วมาแล้ว เสียงนับมาแล้ว
กลางแม่น้ำ
วางเรือเลย ดูใส่เลย วางใส่เรือเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แบตด้วยแบตรถผม
เรือมาแล้ว
คนอยู่ข้างหลังเก่ง ยืนไม่ล้มด้วย
พักก่อนพักก่อน
โอ้โหคนไทยคัดเก่งมาก
เลยพี่บูเนี่ย เอาแต่แดงลงก่อนเร็ว ลงพักก่อน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า